ซันนี่จ๊ะปิดเทอมนี้เราไปเที่ยวทะเลกันดีไหมจ๊ะ
ดีครับซันนี่อยากเล่นน้ำเพื่อนๆของซันนี่ก็ไปเที่ยวทะเลซันนี่อยากไปบ้าง
ได้เลยแต่หนูมีนัดเจอคุณหมอและเติมเลือดก่อนไปเที่ยวนะหนูหยิบกล่องใส่ยาของหนูมาให้แม่หน่อยสิแม่จะจัดยาให้หนูไปกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้อ้าวหนูไม่ได้กินยาขับเหล็กเหรอ
ซันนี่ลืมซันนี่หิวข้าวเลยไม่ได้กินยาซันนี่ไม่ชอบกินยาซันนี่ไม่ชอบไปโรงพยาบาล
หนูอย่าดื้อลูกดื้อแบบนี้ไม่พาไปเที่ยวทะเลแล้วหนูต้องกินยาหนูจะได้แข็งแรงไงล่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ เป็นยังไงบ้างคะ น้องซันนี่คนหล่อ
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้ซันนี่ดื้อนิดนึงค่ะกว่าจะออกจากบ้านมาได้มาถึงโรงพยาบาลก็สายพอดีวันนี้น้องมีเรียนวิชาศิลปะน้องชอบวิชานี้มากมันทำให้ขาดเรียนน้องเลยไม่อยากมาค่ะ
คุณแม่คะ ครั้งที่แล้วเราได้เจาะเลือดติดตามธาตุเหล็กไว้ ผลเลือดน้องมีธาตุเหล็กสะสมเกินขึ้นมากกว่าเดิม เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากธาตุเหล็กเกิน วันนี้หมอจะขอปรับยาให้น้องกินยาขับเหล็กเพิ่มอีกนิดนึงนะคะคุณแม่
ค่ะคุณหมอแต่น้องค่อนข้างจะดื้อและกินยาไม่สม่ำเสมอค่ะคุณแม่จะพยายามกำชับเขาอีกทีนะคะ
ฮึฮึฮึต่อไปนี้ข้าจะมาติดตามเจ้า เป็นเพื่อนเจ้าตลอดเวลา ฮ่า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 
แกเป็นใครนะอย่านะอย่ามาเข้าใกล้ฉัน
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือปีศาจเหล็กข้าจะมาอยู่กับเจ้าเพราะข้าหิวโหยมานานเหลือเกินข้าจะเกาะกินหัวใจตับและอวัยวะสำคัญของเจ้าฮ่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 า
ไม่ ไม่นะไม่อย่าอย่าอย่าหมอครับทำไมซันนี่ต้องมาเติมเลือดบ่อยๆด้วยล่ะครับซันนี่เบื่อมาโรงพยาบาลแล้วต้องโดนเจาะเลือดเติมเลือดบ่อยๆ
ซันนี่เป็นโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งเป็นโรคที่เกิดความผิดปกติในการสร้างเม็ดเลือดแดง ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่าย ร่างกายก็จะซีด เหลือง เพลีย ไม่มีแรง ต้องมาเติมเลือดยังไงล่ะครับ
แล้วทำไมต้องเติมบ่อยๆด้วยล่ะครับเติมแล้วก็แข็งแรงแล้วนี่นา
ถ้าหากไม่เติมเลือด ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดแดงที่ไม่แข็งแรง ก็จะแตกง่ายกว่าปกติ ไขกระดูกเปรียบเสมือนโรงงานผลิตเม็ดเลือดแดง ก็จะทำงานหนัก ร่างกายจะปรับตัวโดยกระตุ้นไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ทดแทน ไขกระดูกต้องทำงานมากกว่าปกติ ทำให้มีการขยายตัว หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป กระดูกใบหน้าเปลี่ยน จมูกแบน โหนกแก้มสูง คางและขากรรไกรกว้างใหญ่ ฟันบนยื่น การเจริญเติบโตไม่สมวัย ตัวเตี้ยกว่าเด็กในวัยเดียวกัน พอซีดมากๆ ตับม้ามโต ท้องก็จะป่อง แขนขาลีบเล็ก พอหมอให้เลือดซันนี่บ่อยๆ ซันนี่ก็เลยยังหน้าตาหล่อเหมือนเพื่อนๆยังไงล่ะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ซันนี่เข้าใจแล้วครับ
แต่ว่าการให้เลือดบ่อยๆ ก็จะทำให้มีภาวะเหล็กเกินในร่างกาย ซันนี่ต้องกินยาขับเหล็กด้วยนะครับ
ยาขับเหล็กเหรอครับ
ใช่แล้ว ยาขับเหล็กจะไปช่วยกำจัดธาตุเหล็กที่เกินออกมาจากร่างกาย หากมีธาตุเหล็กเกินมากๆ ธาตุเหล็กเหล่านี้จะไปจับที่อวัยวะสำคัญต่างๆ เช่น หัวใจ ตับ ตับอ่อน ทำให้เกิดโรคหัวใจ โรคตับ โรคเบาหวานได้จ้า เพราะฉะนั้นซันนี่ต้องเป็นเด็กดี รับประทานยาขับเหล็กตามที่ป้าหมอแนะนำด้วยนะครับ
ซันนี่
ฮะ อย่า อย่า อย่ามาใกล้นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ซันนี่ไม่ต้องกลัวนะ เราเป็นเม็ดเลือดที่แข็งแรง พาเพื่อนซูเปอร์ แอล วัน มาช่วยเธอแล้ว
ใช่แล้ว ฉันคือยาขับเหล็ก และฉันเป็นเพื่อนสนิทกับเม็ดเลือดแดง เราจะมาช่วยกันปราบเจ้าปีศาจเหล็กตัวนี้เอง เย้เย้เย้ซันนี่ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณพวกเธอมากๆเลย ถ้าไม่ได้พวกเธอ ฉันต้องแย่แน่เลย ซันนี่ต้องกินอาหารที่มาช่วยเพิ่มพลังให้เม็ดเลือดแดงอย่างพวกเราด้วย เช่น ผักใบเขียวต่างๆ ก็จะทำให้พวกเราเป็นเม็ดเลือดแดงที่แข็งแรง ซันนี่ก็จะไม่ซีดไม่เพลีย
พวกเราก็จะอยู่ในร่างกายของเธอ คอยปกป้องไม่ให้เจ้าปีศาจร้ายกลับมาอีก แต่ถ้าหากเธอไม่ดูแลเอาใจใส่พวกเรา เราก็ไม่มีพลังที่เพียงพอ จะไปต่อสู้กับเจ้าปีศาจเหล็กต่อไปได้
ทีนี้จะสัญญาได้ไหม
ทีนี้จะสัญญาได้ไหม ว่าจะดูแลพวกเราอย่างไร
ว่าจะดูแลพวกเราอย่างไร ซันนี่สัญญาจ้า ซันนี่จะเป็นเด็กดี และทำตามที่พวกเธอบอก